เป็นตัวนี้เป็น O-ring
เอียงกับ โอลิง
ตัวนี้เป็นลูกยาง O-ring
เป็นลูกรางโอลิง
ถอด O-ring
เนี่ยเขาเรียกหางยังพอ
โอ้ยตัวตั้งหางสูงต่ำเบาบ่หู
น่าจะใช่
แม่น
ก็ สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ขีผ้ามาเบิงรถ4 เดือนครับมีอะไรเสียบ้างครับ ยันม่า YM-357 ครับไปชมกันครับว่าผมจะบอกว่าตรงไหนมันเสียบ้าง ครับมาดู ว่าตรงไหนเสียบ้างครับ YM-357
เป็น safety
เดี๋ยวมาดูกัน รถผมเจอ
ที่เขากดออกมาสิ มันบ่สุดมันบ่ให้โยก โยกที่
อ๋อโยกเกียร์สตาร์ทบ่ติดนะ
บางทีเขา กดมาแล้วมันบ่ถึงบางทีมันอยู่ที่มันบ่ติด เวลากด safety มันที่มันมาค้างอยู่ที่บ่ล่ะ มันบ่ลงล็อกมัน เป็นตัวล็อก
มันบ่เกี่ยวกับเขาที่มาถอดอันนี้บ่พอ
เกี่ยวเนาะ
บ่ มัน เกียร์ไม่ค่อยว่างครับแล้วสตาร์ทไม่ติด เพิ่งเป็นได้เดือนกว่าๆนี่
ที่
หนึ่งอย่างนะครับมีอยู่3 อย่าง ที่ตอนนี้ที่เจอปัญหา ก็ เขาเอิ้นยังนี่พ่อ
ไหน
ไอ้เผาเลี้ยวบ่
กระบอก ไอ้กระบอก power ที่มีกระบอกชักข้างชักไอ้กระบอก
อ๋อกระบอกครับ
บอกเผาเลี้ยวดัน
ตัวนี้ครับตัวนี้ฝั่งขวา
เลี้ยว
ฝั่งขวาไม่เป็นไรครับ นี่รถ4 เดือนเนาะ ดูฝั่งนี้
รถมันลงน้ำไง
รถพ่อบอกว่าลงน้ำด้วยมันก็เจอปัญหาอย่างเงี้ยครับ ฝั่งนี้เสียครับ4 เดือน
ดินมันเกาะ
ตัวนี้ก็ จุดที่2ครับมันเป็นรถลงน้ำลงอะไรบ้าง ก็แจ้งศูนย์มาแล้วครับศูนย์มาถ่ายรูปไปแล้วเขาก็เอาไป พิจารณาดูอีกที ก็ เดี๋ยวไปดูจุดที่3กันครับ ตอนนี้ก็ประมาณได้เดือนหนึ่ง เกิดเลือดซึมของไอ้เขาเรียกอะไร
มันเป็นตัวนี้เป็น O-ring
เอียงกับ โอลิง
ตัวนี้เป็นลูกยาง O-ring
เป็นลูกรางโอลิง
ถอด O-ring
เนี่ยเขาเรียกหางยังพอ
โอ้ยตัวตั้งหางสูงต่ำเบาบ่หู
น่าจะใช่
แม่น
ก็
ตัวตั้งระดับสูงต่ำ
3 จุด ก็มีแถมด้วยจุดที่4ก็ จุดที่4ตรงนี้นะครับ ใครออกรถมาแล้วก็ดูให้ดีนะครับที่ ออกมาเขามาใส่คานหน้า ตอนนี้แก้ปัญหาผมเอายางรัดไว้ครับดู ถ้าไม่เอายางในรัดไว้ก็ สายเนี่ยจะขาด
มัน
เนี่ยเห็นไหม
เสียดสีกันไปเรื่อย
มันเสียดสีไปเรื่อยๆก็ตัวรถมันก็มาแต่ตัวรถแต่ตัวนี้มันเขาไม่ได้ใส่มาเราก็มาใส่ทีหลังให้ไอ้ทางร้านเขาใส่ให้ ใส่มาเขาไม่ได้ทำมาเผื่อ เห็นไหม
มันต้องเอาตัวนี้
มันต้องซื้อตัวนี้ขึ้นซื้อ
ตัวนี้มันเข้าในได้อยู่นี่ ล้างเข้าใน มันจับไปตามโพดเข้าตัวนี้ก็จบ
จุดหนึ่ง ตรงนี้4 จุด ตรงนี้คืออะไร ตัวนี้น่าจะเป็น เกียร์หรือเปล่าเนี่ยเกียร์ก็ ซึมเหมือนกันครับแต่ผมไม่ได้ดู นะครับประมาณ4 จุด 5 จุด อย่างอื่นก็ปกติแรงดี นี่ครับ YM 357 ออกร้าน บูมแท็กเตอร์ ฉะเชิงเทรา นี่ครับก็ติดต่อได้ครับเซลล์เขาก็ดีครับ มีอะไรเขาก็วิ่งให้ รถมีปัญหาเราก็บอกเขา แป๊บเดียวเขาตอบปุ๊บปั๊บ บอกวันนี้พรุ่งนี้ช่างวิ่งเข้ามาดูรถ ดู รอยอะไรรอยไก่ ตายละ ก็ศึกษาไว้นะครับใครจะออกก็ดูไว้ตรงไหนบางคนก็ออกมาได้แค่เดือนเดียวหางยกก็เสียก็มี แต่ไม่รู้ว่าใครจะเจอปัญหายังไง ผม ก็แตกต่างกันไปเนาะ บางคนก็ซื้อมาได้2 เดือน เกียร์หลุดก็มี ก็ แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะก็ซ่อมกันไป แต่ตอนนี้แค่4 เดือนออก13 เมษายน ใช้งานได้ปกติครับ ก็ ดูกันครับ ยกล่องมันเสร็จ แล้วโอเค ก็จบแค่นี้นะครับ